ถ้าวันหนึ่งบ้านพี่ไฟไหม้พี่จะหยิบโมเดลอะไรเป็นตัวแรก สวัสดีเพื่อนๆชาว XC ทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับสู่channel DonnyXseed ครับวันนี้นะครับผมมาทำคลิป Q&A นะครับโอ้โห EP ที่ 2 ครับผม วันนี้เราจะมาทำ Q&A EP ที่ 2 กันนะครับก็จะมีคำถามผมโพสต์ถามไว้ในเพจกับทาง YouTube ผมก็เม้นไว้นะครับว่าให้มีคำถามอะไรถามได้เลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นคำถามไหนก็แล้วแต่ถามมาต่อไปครับเริ่มจากคำถามแรกฮะผมเอาข้อความจากในเพจก่อนดีกว่านะฮะคำถามจากในเพจก่อนของคุณณชาแก้วสว่างหรือเปล่าไม่แน่ใจนะถ้าอ่านผิดต้องขออภัยด้วยนะครับก็ถามว่าข้อหนึ่งเลยมันจะเป็นไปได้ไหมถ้าจะมีสักคลิปที่นำรูปหรือคลิปจากเพื่อนๆทางบ้านนะฮะมาทำ react เดือนละครั้งก็ได้ครับโอ้โหทำ react คลิปของเพื่อนๆจากทางบ้านเหรอก็น่าสนใจนะฮะแต่ว่าจะมีเพื่อนๆหลายๆคนส่งมาบ้างหรือเปล่านั่นเองนะถ้าส่งมากันก็ลองส่งกันมาเยอะๆครับทางเพจ DonnyXseed ก็ได้ลองดูแล้วกันถ้ามีปริมาณที่เยอะขึ้นหรือใครอยากจะลองให้มี react คลิปจากทางบ้านหรือเพื่อนๆนะฮะก็ลองดูนะครับผมลองส่งมาเยอะๆแล้วกันนะครับเขาถามมาอีกข้อหนึ่งนะฮะถามข้อที่2ครับชอบตัวละครตัวไหนที่สุดนะฮะในดราก้อนบอลตัวละครที่ผมชอบมากที่สุดนะก็จะเป็นซุนโกฮังนะฮะแต่เป็นซุนโกฮังในช่วงที่ต่อสู้กับเซลล์ครับนี่ในตัวนี้เลย ช่วงนี้ฮะที่เป็นซูเปอร์ไซย่าในร่างผ้าคลุมพิกโกโลเนี่ยรู้สึกว่าผมชอบในช่วงนี้มากนะตั้งแต่หลังออกจากห้องกาลเวลามาเนี่ยผมรู้สึกว่ามันเท่นะฮะแล้วก็ดูแบบว่าดูนิ่งดูสุขุมดูเก่งอะแต่ว่าอาจารย์โทริยาม่าเขาดันไปฆ่าโกฮังซะก่อน <laughs> ก็เลยทำให้บทบาทของโกฮังฮะไม่ได้โดดเด่นขึ้นมาฮะตามที่หลายๆคนคงคาดหวังไว้ในตอนเซลล์นะฮะ คำถามที่2ครับ Q&A ฮะของคุณเอิร์ธจำได้เปล่าทำไมพี่ถึงเริ่มเก็บ figure แล้วเก็บมานานเท่าไหร่ อันนี้นะครับทำไมถึงเริ่มเก็บ figure ใช่ไหมผมชอบการ์ตูนเรื่องดราก้อนบอลก่อนอันดับแรกชอบแล้วฮะเมื่อก่อนเก็บหนังสือการ์ตูนดราก้อนบอลนี่เยอะมากนะฮะเก็บของเล่นของสะสมที่เป็นไพ่เมื่อก่อนแล้วก็เป็นโอเดงย่าไอ้กลมๆมาเด็กๆเด็กสมัยนี้อาจจะไม่ทันนะฮะแต่เก็บแล้วมันไปกับช่วงน้ำท่วมหมดมันก็หายไปหมดเลยนะฮะเหมือนลบศูนย์ไปเลยนะครับเพิ่งจะมาได้มีโอกาสได้เข้ากลุ่มซื้อขายแล้วก็เลยไปซื้อเก็บไว้ครับพอเริ่มซื้อเก็บมันก็เริ่มมาเรื่อยๆครับเก็บมาแล้วประมาณจะ10 ปีแล้วพวกเนี้ยเริ่มเก็บมาเรื่อยๆครับมันไม่ใช่เพิ่งเริ่มเก็บนะถึงได้เยอะขนาดนี้นะฮะคำถามต่อไป พี่มีแฟนไหมครับ <laughs> เดี๋ยวนับก่อนนะฮะ1 2 3 4 5 6 7 คำถามต่อไปนะฮะถามว่าขอชื่อร้านประจำที่พี่ซื้อของหน่อยครับผมซื้อที่ร้าน อาชิทอยฮะร้านนี้ร้านประจำของผมเลยนะฮะซื้อด้วยเป็นสปอนเซอร์ให้ผมด้วยแล้วก็จะมีอีกร้านหนึ่งก็จะเป็นดีมทอยครับเว็บดีมทอยอันนี้นะมีซื้อบ้างนะฮะก็ซื้ออยู่ตามร้านตามตู้โชว์เคสนะฮะผมก็ไปซื้ออยู่ประจำนะครับผมอันนี้ก็เป็นคำถามจากทางเพจ DonnyXseed นะครับมาดูคำถามจากทาง YouTube กันบ้างดีกว่านะฮะว่ามีคำถามอะไรกันบ้าง เอาละมาเรามาดูกันที่คำถามจากทางช่อง YouTube ดีกว่านะครับผมโพสต์ไว้จะมีคำถามจากอันนี้ครับพี่ชายที่ทำ YouTube เหมือนกันนะครับเป็นช่องแรกเป็นพี่ชายคนแรกที่ให้คำแนะนำหลายๆอย่างนะครับผมนะฮะก็ต้องขอขอบคุณพี่วานจริงๆนะพี่วานทูบนะช่องนี้เลยใครสนใจในทางคีบตุ๊กตาก็ลองไปติดตามทางพี่เขานะฮะแล้วก็เป็นพวกไลฟ์สไตล์ต่างๆนะครับช่องพี่วานทูบนี่ครับผมลองไปดูได้นะฮะพี่ก็ถามมาว่าโมเดลตัวไหนซื้อมาแล้วแพงสุดตัวไหนถูกสุดตัวไหนมีคุณค่าทางใจที่สุดครับเริ่มจากตัวไหนที่แพงที่สุดก่อนนี่ครับตัวนี้ครับซุนโกคูกับจีจี้ครับนี่เพิ่งได้มาไม่นานนี้ฮะตัวนี้เป็นงานเรซินนะครับแพงที่สุดก็อยู่ที่ตัวนี้คู่นี้อยู่ที่ประมาณ 4,000 กว่าบาทแพงสุดแล้วครับพี่วานถามว่าตัวไหนถูกที่สุดตัวที่สูงที่สุดเหรอ ตัวนี้เลยตัวนี้ครับได้มาจากโกดังญี่ปุ่นนะฮะตัวละ5บาทฐานอีก5บาทก็เป็น10บาทครับได้มา10บาทอันนี้ไม่ใช่ฐานของมันนะอันนี้ผมเอามาติดกาวเฉยๆให้มันตั้งได้ตัวนี้ครับ10บาทนะถูกที่สุดแล้วครับเท่าที่ผมได้มา <laughs> โอเคแล้วก็พี่ถามอีกว่าตัวไหนมีคุณค่าทางใจที่สุดครับโอ้โห อันนี้ต้องบอกเลยนะครับอันนี้ผมว่าทุกตัวที่ผมได้มาฮะมีคุณค่าทางใจมากๆครับเพราะว่าอันนี้ผมเก็บสะสมอ่ะผมรักผมชอบนะในการเก็บสะสมการ์ตูนเรื่องนี้นะในเรื่องดราก้อนบอลนะแล้วก็โมเดลอีกหลายๆเรื่องนะฮะผมชอบมากนะครับก็เลยคิดว่าโมเดลทุกตัวไม่ว่าจะถูกหรือแพงนะครับก็จะมีคุณค่าทางใจมากที่สุดนะครับผมอันนี้ต้องขอบคุณพี่วันนะสำหรับคำถามนี้ครับขอบคุณครับพี่คำถามต่อไป ถามว่าอยากรู้ประวัติพี่มากกว่านี้ครับกว่าจะเป็นช่องดอนนี่เป็นคำถามที่ คุยกันอาจจะยาวนิดนึงนะอาจจะยาวนิดนึงนะทนฟังหน่อยนะประวัติผมนะฮะผมเป็นคนธรรมดาทั่วๆไปเนี่ยแหละไม่ได้มีชื่อเสียงไม่ได้มีอะไรเลยนะครับเป็นคนที่ชอบในการทำYouTube อยู่แล้วตั้งแต่ YouTube ที่ยังไม่ดังอ่ะในประเทศไทยอ่ะคือคิดอยากจะทำแล้วนะฮะอยากจะทำมาตั้งนานแล้วแต่ยังไม่มีโอกาสได้ทำเพราะหนึ่งคือเราเป็นคนขี้อายแล้วก็ไม่รู้จะทำอะไรด้วยไม่ได้ทำสักทีหนึ่งก็ผ่านมาประมาณ6ปี7ปีก็เพิ่งจะได้เริ่มทำเนี่ยนะฮะล่าสุดเนี่ยเพิ่งจะทำมาปีกว่าๆนี่เองหายไปนานเลยแล้วก็กลับมาอีกทีหนึ่งตอนที่ผมมาเก็บสะสมเยอะๆขึ้นแล้วมันเริ่มคิดว่าเฮ้ยเราลองมาพูดเผื่อเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆดีกว่าไหมเพราะเรายังไม่ค่อยเห็นมีช่องไหนเอามาพูดไอเกี่ยวกับไอของสะสมพวกนี้เลยนะฮะก็เลยเอามาพูดเอามาทำตอนนี้ก็ทำงานประจำด้วยนะครับทำงานประจำแล้วก็ทำงานYouTube อันนี้ก็คือช่องของตัวเองนี่ก็คือทำจริงจังนะอยากจะทำให้มันเติบโตขึ้นไปให้มันยิ่งใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะว่าเราอยากจะก้าวหน้าไปเรื่อยๆเราอยากจะทำให้หลายๆคนที่ชอบในทางเดียวกับเราเนี่ยเข้ามา อยู่ด้วยกันเป็นครอบครัวเดียวกันแล้วกันนะฮะเราเป็นพี่เป็นน้องกันเรามีอะไรเรามาพูดคุยกันนะฮะอันไหนที่แนะนำได้ก็แนะนำผมก็จะแนะนำสำหรับทางที่ผมรู้แล้วกันนะเอาประสบการณ์ที่ผ่านมาเอามาพูดเอามาแนะนำให้เพื่อนๆได้รู้กันนะครับมันจะเป็นช่องเกี่ยวกับการรีวิวช่องเกี่ยวกับไลฟ์สไตล์ส่วนตัวของผมแล้วก็เป็นช่องเกี่ยวกับความสนุกอะความบันเทิงไปแล้วกันนะฮะอย่าไปคิดมากไม่ต้องคิดว่าโอ้ยช่องนี้ต้องรีวิวของอย่างเดียวมันจะไม่ใช่การรีวิวของอย่างที่ช่องอื่นเขารีวิวมันจะเป็นการพูดการบ่นไปด้วย แล้วเมื่อก่อนนี้ไม่ได้ชื่อ DonnyXseed นะเมื่อก่อนเป็นช่อง Donny Photo Toy นะฮะเป็นเกี่ยวกับช่องที่จะเอามาถ่ายรูปของเล่นมากกว่านะครับผมเป็นคนชอบถ่ายรูปเกี่ยวกับรูปของเล่นนะก็จะทำตอนแรกกะตั้งใจจะทำเป็นช่องถ่ายรูปของเล่นก็ทำไปทำมาเอ้ยมันไม่ work ครับเราไม่ได้มีความรู้ทางด้านถ่ายรูปมากขนาดนั้นนะก็เลยไม่เอาดีกว่าเราก็เลยทำมากลายเป็นการรีวิวไปแล้วก็มาพูดคุยกันนะฮะประมาณนั้นนะครับก็ตอนนี้ทุกวันนี้เลยเปลี่ยนเป็น DonnyXseed ครับ แต่ถ้าใครชอบในการถ่ายรูปของผมก็ลองไปติดตามทางเพจ DonnyXseed ได้นะครับจะมีการถ่ายรูปโมเดลของเล่นนะฮะลงไว้ให้ดูกันนะครับอันนี้ก็ลองดูกันนะครับผมคำถามต่อไป ตัวละครที่เกลียดที่สุดในเรื่องดราก้อนบอลครับเกลียดใครวะเนี่ยดูได้ดูไปเรื่อยๆ <laughs> ชอบทุกตัวละครแล้วกันเอาง่ายๆโอเคนะฮะผ่านไปอันต่อไปครับผมคำถามต่อไปนะฮะถามว่าแนะนำโบลี่กับโกจิต้าบูที่พี่ดนคิดว่าสวยหน่อยครับโบลี่นะถ้ามีทุนนะผมแนะนำงานจับฉลากเลยครับอันนี้ตัวใหญ่เลยนะตัวใหญ่มากเลยแต่ถ้าไม่มีทุนเท่าไหร่นะฮะราคาไม่แพงก็ไปตัวนี้ครับตัวนี้งานกล่องนี่บันเพสโตตัวนี้นี่ตัวนี้ผมขึ้นรูปให้ดูตัวนี้เลยนะครับก็เป็นงานโบลี่ที่ถามว่าสวยที่สุดในงานกล่องบันเพสโตที่ทำออกมาแล้วสัดส่วนกำลังดีราคาก็อยู่ที่ประมาณ600 ถึง 700แล้วกันประมาณนี้แล้วกันนะเพราะว่าตัวมันใหญ่แล้วมันคุ้มราคานะฮะสวยส่วนโกจิต้าบูนี่มันเยอะนะตอนนี้ออกมาเยอะมากเลยก็แนะนำไปงานแกนดิสต้าไปแล้วกันสวยฮะตัวใหญ่คุ้มราคาครับ คำถามต่อไปพี่ชอบตัวละครหญิงในดราก้อนบอลมากที่สุดเพราะอะไรครับพี่ชอบตัววีเดล <laughs> เพราะว่ามันเป็นแฟนโกฮังวีเดลตอนผมยาวนะผมว่ามันน่ารักที่มันถักเปียนะผมสั้นผมว่ามันดูเป็นห้าวๆไปไม่ค่อยน่ารักคำถามต่อไปครับใครเป็นแรงบันดาลใจให้พี่เริ่มทำ YouTube ครับเป็นแรงบันดาลใจเหรอถ้าเอาจริงๆอ่ะไอที่เริ่มทำ YouTube แบบผมอ่ะชอบตั้งแต่แรกอยู่แล้วตัวเราเองแล้วกันตัวเราเองเป็นแรงบันดาลใจนะกันนะฮะตัวเราเองเป็นแรงบันดาลใจที่อยากจะทำแล้วกันเพราะว่าผมอยากจะทำมาตั้งแต่เมื่อ7ปีที่แล้วแล้วคำถามต่อไปคิดยังไงกับดราก้อนบอลภาคหลังๆครับ ก็มันจะมาเป็นภาคซูเปอร์แล้วกันเอาง่ายๆก็คือมันจะเป็นการเติบโตขึ้นอีก1ก้าวของดราก้อนบอลนะก็จะเป็นภาคที่มันเกี่ยวกับพลังของพระเจ้าแล้วคันนี้มันจะยิ่งใหญ่ขึ้นมาอีกแล้วมันจะต้องเป็นออกนอกจักรวาลไปแล้วคันนี้มันมีจักรวาลที่7ที่8ที่9ที่10ที่11มันแตกไปได้เรื่อยๆฮะตอนนี้มันไปได้เรื่อยๆแล้วมันไม่ได้อยู่ที่ในโลกอย่างเดียวแล้วคำถามต่อไปครับคิดเห็นอย่างไรกับโมเดลเรซินและ PVC ครับผมเป็นมือใหม่ครับอยากได้คำแนะนำโมเดลเรซินกับ PVC นะฮะ งาน PVC ก็คืองานพวกงานกล่องวันเพสโต้พวกเนี้ยจะทำวัสดุมาจาก PVC ทั้งนั้นนะฮะ แล้วก็ไองานเรซินก็ทำจากพวกปูนปั้นทำให้แตกหักง่าย ราคาสูงก็สำหรับคนที่มีฐานะหน่อยนึง ตัวหนึ่งมันไม่ใช่แค่หลักร้อยไง ตัวหนึ่งมันเริ่มจาก 2,000 3,000 4,000 จนถึงหมื่น 20,000 30,000 ราคามันสูงมากๆฮะแล้วเป็นการเก็บรักษาที่ยากเหมือนกันนะฮะถ้าเก็บไม่ดีก็แตกหัก PVC เก็บง่ายราคาถูกนะฮะแล้วก็ออกมาเยอะชอบอันไหนก็ไปเก็บอันนั้นแล้วกันนะครับผมคำถามต่อไป ถ้าวันหนึ่งบ้านพี่ไฟไหม้พี่จะหยิบโมเดลอะไรเป็นตัวแรก ทำไมต้องไฟไหม้ด้วยวอยไฟไหม้หยิบโมเดลไม่หยิบสิไปเอาที่ดับเพลิงมาดับสิโว้ยเฮ้ยไปคำถามต่อไปชอบตัวละครไหนในดาบพิฆาตอสูรมากที่สุดนะครับหรือยังไม่มีอ๋ออันนี้มาคนละเรื่องกันนะก็ได้หมดครับคำถามทุกคำถามตอบได้หมดเนซึโกะจังนะฮะตัวนี้นะครับคำถามต่อไปพี่ชอบตัวละครไหนในดราก้อนบอลที่สุดครับโอ้บอกไปแล้วนะฮะอันนี้คือซุนโกฮังตอนที่สู้กับเซลล์นะครับคำถามต่อไปครับโมเดลทั้งหมดที่พี่มีรวมแล้วประมาณเท่าไหร่ครับโอ้ โอ้น้ำตาจะเล็ดนะฮะพูดไปนี้เดี๋ยวถ้าแม่มาดูคลิปนี้ได้เป็นยังไงครับเนี่ยเดี๋ยวผมลองทำคลิปคร่าวๆดีกว่าโมเดลทั้งหมดเท่าที่เห็นแล้วกันเท่าที่เห็นนั้นไอ้ตามเก็บตามหลืบตามกล่องไม่เอานะยังไม่นับนะลองมานั่งนับกันดูดีว่ามันมีทั้งหมดกี่ตัวแล้วก็ประมาณกี่บาทลองดูนะรอติดตามนะเดี๋ยวทำคลิปนั้นขึ้นมานะฮะ คำถามต่อไปพี่ชอบตัวร้ายอะไรในดราก้อนบอลฮะส่วนตัวผมนะตัวร้ายที่ผมชอบนะผมชอบคูลเลอร์ ผมอยากให้คูลเลอร์กลับมาสู้อีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะก็อยากให้มันกลับมาในไอจักรวาลหลักอีกทีหนึ่งนะอยากให้อาจารย์นำคูลเลอร์กลับมาสู้อีกทีหนึ่งเหมือนฟรีเซอร์ฟรีเซอร์นี่มันแหมมันเบื่อแล้วอ่ะมันเจอตลอดโมเดลก็แม่งก็ออกมาเยอะส่วนคูลเลอร์พี่ชายฟรีเซอร์นี่โมเดลไม่ค่อยเยอะนะฮะโมเดลยังน้อยอยู่มีอยู่ไม่กี่ตัวนะครับอันนี้คูลเลอร์เผื่อบางคนไม่รู้จักอ้าวคูลเลอร์คือใครคูลเลอร์คือตัวนี้นี่คือพี่ชายของฟรีเซอร์นะครับอันนี้ลองดูนะครับผมน้องคนนี้ก็ถามอีกข้อหนึ่งข้อที่2นะครับถามว่าทำ YouTube มากี่ปีแล้วครับอันนี้ทำมาประมาณปีครึ่งคนต่อไปครับผมพี่เสียเงินไปกับโมเดลรวมๆแล้วเท่าไหร่ครับโอ้โห ถ้านับจริงๆนะเอาจริงๆเลยนะพี่ว่าซื้อรถได้คันหนึ่งนะ คำถามสุดท้ายอ่ะพี่โดนครับพี่มีตัวไหนที่พี่ซื้อแล้วไม่ชอบทุกตัวที่ซื้อพี่ว่าพี่ชอบหมดนะฮะที่มันขายไปบ้างนี่ก็คือบางทีมันไม่มีที่เก็บแล้วจริงๆแล้วมันเยอะแล้วแบบว่ามันบางทีมันตัวมันซ้ำๆกันนะฮะก็เลยขายไปบ้างนะฮะขอบคุณนะฮะสำหรับคำถามน้องๆทุกๆคนนะฮะแล้วก็เพื่อนๆทุกคนนะฮะขอบคุณมากๆนะที่ส่งคำถามกันเข้ามานะฮะแล้วก็อย่าลืมครับใครชอบDonnyXseed ก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ฮะอย่าลืมกดกระดิ่งครับเพื่อแจ้งเตือนเวลาผมลงคลิปใหม่ๆจะได้แจ้งเตือนก่อนใครนะครับแล้วพบกันคลิปต่อไปนะครับว่าผมจะทำอะไรหรือนำอะไรมาให้ดูหรือพาไปเที่ยวที่ไหนนะฮะรอดูก่อนติดตามกันไปเรื่อยๆครับไม่หยุดพัฒนาแน่นอนนะจ๊ะเจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ